Hit me up.
เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับผมทิ้งจังหวะไปก่อนเลยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากนั้นครับผมให้ก้าวขาซ้ายมือกวักเข้ามาเลยจังหวะที่หกและก้าวขวานะครับมือชี้ไปข้างหน้าที่เจ็ดและก้าวซ้ายอีกครั้งนะครับยกแขนขึ้นง้างเลยที่แปด และต่อยลงด้านซ้ายนะครับมือไขว้กันพร้อมกับยกขาขวานะครับจังหวะที่และ และย่ำขาขวานะครับไปทางด้านขวามือขวารวบศีรษะเลยที่หนึ่ง สองโยกไปทางด้านขวาสาม สี่และ body wave สองครั้งครับผมจังหวะจะเป็นห้า หกและอีกครั้งที่เจ็ด แปด พร้อมกับมือนะครับลูบสะโพกจากขวาไปซ้ายที่หนึ่ง สองและสไลด์นะครับไปทางด้านขวาก้าวขาขวาวาดมือซ้ายนะครับที่สามและขาซ้ายชิดนะครับลูบศีรษะจากด้านหลังที่สี่ และย่อเร็วเลยครับผมช้อนสะโพกที่ห้า หก และก้าวขาขวานะครับวาดมือขวาเลยที่เจ็ดและซ้ายชิดนะครับมือลูบคอที่แปด จากนั้นมือจะค่อยๆลงนะครับผมพร้อมกับค่อยๆย่อตัวกางขานะครับอ้าหุบจังหวะจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สาม ห้าและขึ้นเร็วเลยที่หกนะครับพร้อมกับก้าวขาซ้ายไปทางด้านขวาวาดมือซ้ายที่เจ็ดและก้าวขวาไปข้างหน้ามือขวาชี้เลยที่แปด พร้อมกับสะบัดมือนะครับหมุนจากซ้ายไปขวานะฮะส่วนเท้านะครับจะใช้ส้นปลายสลับกันพร้อมกับหมุนสะโพกจากซ้ายไปขวานะครับเน้นซ้ายเลยนะครับจังหวะจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สามปลายเท้าสี่และรวบศีรษะครับผมที่ห้า และไปด้านขวาที่หก และหันครับผมที่เจ็ด และทิ้งแปด จากนั้นครับผมฟรีสไตล์อะไรก็ได้ที่หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับผมที่นี่นะครับเดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by หนึ่ง สอง สาม สี่ค้างห้าและเก้า หกชี้เจ็ดและง้างแปดต่อย wave หนึ่ง สองช้าสาม สี่ wave ห้า หก wave เจ็ดรวบสะโพกเลยหนึ่ง สองเก้าสามขึ้นสี่ลงเร็วห้า หกเก้าเจ็ดลูบคอแปดออกหนึ่ง สองออกสาม สี่ออกห้าขึ้นหกเก้าเจ็ดชี้แปดหมุนหนึ่ง สองหมุนสามรวบศีรษะที่ห้า หกหันเจ็ดแปดฟรีหนึ่ง สอง เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะให้เห็นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับรอจังหวะนะ มา ย่ำหก ชี้เจ็ดง้างแปดต่อยหนึ่ง สองสามเวฟเลยห้า หก เจ็ดและรวบที่หนึ่ง สองเก้าสามขึ้นสี่ย่อห้า หกเก้าเจ็ดลูกแปดลงหนึ่ง สองสามสามสี่และห้าขึ้นหกเก้าเจ็ดชี้แปดหมุนหนึ่ง สองสามสามสี่รวบห้าและหกหันเจ็ดแปดฟี่หนึ่ง สอง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Hit Me Up นะครับแต่ว่าคราวนี้นะจะเป็นเวอร์ชั่นของผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องและท่าเต้นนะครับบอกเลยว่าเซ็กซี่มากๆเลยนะครับใครที่อยากจะลองฝึกนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นไม่ได้เต้นไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย